เอาเสียงปรบมือหน่อยแล้ว อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น เอาคนไหนจะมอบรางวัลนะคะเชิญเลยค่ะอุตส่าห์ตกไปถึงขนาดนี้มีโต๊ะไหนจะมอบรางวัลมั้งคะอ้วนอย่ายุ่งอ้วนอย่ายุ่งเธอกับฉันไม่ได้ โอ้โหไอ้นี่ต้องตีมาเลยเนี่ย เธอกับฉันสมควรกันแม่งพี่น้องนั่งขอแขกขอแขกอ้าวน้องเฟิร์นรับรางวัลมีใครจะมอบอีกคะอุตส่าห์เต็มที่ในงานปู่วันนี้เต็มที่ปู่ตกเวทีครับปู่ ปู่จะมอบเท่าไหร่
ได้มึงเต้นไม่ดูเองอ่ะ มึงเต้นไม่ดูเองเลยขึ้นมารางวัลที่นี่
เอาขึ้นมารางวัลขึ้นมารางวัลที่ปู่อ่ะเสียงปรบมือให้ปู่มอบรางวัลมาดิมีรางวัลมาไม่ขาดสายเอาพวกกูไม่ได้
เอาวิทย์ไหนเอาวิทย์อ่ะเอาวิทย์ ไหนเอาวิทย์อ่ะ
วิทย์อยู่ไหนวิทย์
เอาวิทย์